พรยามเช้า
พระคัมภีร์ประจำวัน มัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อ สิบ ถึง ยี่สิบ หัวข้อ สิ่งที่เป็นมลทิน
แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนและตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงฟังและเข้าใจเถิด ไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่า พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า เมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้น เขาทั้งหลายไม่พอใจมาก พระองค์จึงตรัสตอบว่า ต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้ จะต้องถูกถอนออกเสีย ช่างเถิด เขาทั้งหลายเป็นผู้นำที่ตาบอด ของคนตาบอด ถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอด ทั้งสองคนจะตกลงไปในบ่อ เปโตรทูลพระองค์ว่า ขอพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้น ให้พวกข้าพระองค์ทราบ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจด้วยหรือ ท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือ ว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปาก ก็ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้าย การฆ่าคน การเป็นชู้ การล่วงประเวณี การลักขโมย การเป็นพยานเท็จ การใส่ร้าย ก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อน ไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการพรยามเช้านะคะพี่น้องคะในเช้าวันนี้เรื่องนะคะต่อจากเมื่อวานนะคะยังอยู่ในเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงสิ่งที่ฟาริสีและธรรมจารย์นั้นเข้ามาหาพระองค์ว่าด้วยเรื่องของสิ่งที่เป็นมลทิน เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะคะมัทธิวบทที่สิบห้าข้อสิบถึงข้อที่ยี่สิบพระเยซูคริสต์ได้อธิบายว่าความจริงแล้วสิ่งที่เป็นมลทินนั้นอะไรกันแน่หัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เป็นมลทิน หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ตอบโต้ฟาริสีและธรรมจารย์นะคะเรื่องที่ว่าทำไมสาวกไม่ล้างมือก่อนกินข้าวก็เพราะว่าในคำสอนของบรรพบุรุษนั้นต้องล้างมือก่อนกินข้าวนะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการรักษาความสะอาดเราก็พอเข้าใจได้และพอยอมรับได้แต่ถ้าบอกว่าการไม่ล้างมือนั้นเป็นเหตุให้ขัดการบัญญัติของพระเจ้าและทำให้คนเนี่ยเป็นมลทินก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าที่จะรับได้นะคะพระเยซูคริสต์ได้สอนเพิ่มเติมว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นสิ่งที่ทำให้เราสกปรกหรือว่าทำให้ชีวิตของเราเป็นมลทินที่แท้จริงนั้น เป็นเหตุให้ชีวิตของเราทำสิ่งที่ชั่วร้ายนั้นคืออะไร พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกประชาชนและสอนว่าไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินพระเยซูคริสต์ทำสิ่งหนึ่งทุกครั้งที่พระองค์จะอธิบายพระองค์จะเรียกประชาชนเข้ามาและสอนพวกเขาด้วยความเมตตาให้พวกเขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วคืออะไรนะคะพระองค์บอกว่าสิ่งที่เป็นมลทินนั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์นำเข้าปาก สิ่งที่นำเข้าปากนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรืออะไรก็ตามไม่ได้ทำให้จิตใจของมนุษย์นั้นเป็นมลทินมีใครกินพิซซ่าแล้วอยู่ก็ลุกขึ้นมาฆ่าคนไหมคะหรือว่ามีใครกินน้ำพริกอ่องสักถ้วยแล้วตื่นแล้วพอกินเสร็จปุ๊บก็ลุกขึ้นไปขโมยของไหมคะนอกจากเสียมันอร่อยแล้วก็อาจจะหยุดกินไม่ได้หรือว่าอาจจะทะเลาะกันเพราะมันหมดก่อนแต่สิ่งเหล่านั้นนะคะพระเยซูนะคะได้ทรงเรียกประชาชนและสอนว่าไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินทำให้จิตใจของมนุษย์นั้นเป็นมลทินการกินพิซซ่าหนึ่งถาดไม่ได้ทำให้เราลุกขึ้นมาแล้วฆ่าคนหรือกินน้ำพริกอ่องหนึ่งถ้วยก็ไม่ได้อยากทำให้เราที่อยากจะลุกขึ้นมาแล้วขโมยของนอกเสียจากมันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้นั่นเองแต่สิ่งที่ออกมาจากปากนั่นแหละที่ทำให้มนุษย์นั้นเป็นมลทินฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในปากอย่างที่ได้บอกไปแต่ ถ้าเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะเราก็อาจจะดูแลในเรื่องของการกินแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นมลทินสิ่งที่เราควรระวังเป็นสิ่งที่เอามาจากใจต่างหากคำพูดนี้นะคะพระเยซูคริสต์ทำให้ฟาริสีแล้วก็ธรรมาจารย์เนี่ยโกรธมากพระองค์จึงตรัสกับสาวกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกฟาริสีและธรรมาจารย์พวกนั้นเนี่ยมืดบอดต่อความจริงใครไปฟังคำสอนของพวกเขานั้นก็เสี่ยงที่จะมืดบอดฝ่ายวิญญาณไปด้วยเปโตรก็ขอให้พระเยซูคริสต์เนี่ยได้อธิบายเพิ่มเติมว่าคำที่พระเยซูเปรียบเทียบเนี่ยหมายความว่าอย่างไรเพื่อที่พวกเขาหรือประชาชนเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นพระเยซูจึงตอบว่าสิ่งที่เข้าไปในปากก็ลงท้องแล้วก็ถ่ายส้วมไปแต่สิ่งที่ออกมาจากใจสิ่งเหล่านั้นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินเช่นอะไรบ้างนั่นก็คือหนึ่งการฆ่าคนการล่วงประเวณีการลักขโมยเป็นต้น พี่น้องคะหลายครั้งเนี่ยเราละเลยใจของเราเราละเลยสิ่งที่อยู่ในใจของเราสิ่งที่อยู่ในใจนั้นสำคัญมากเพราะเป็นสิ่งที่ลึกและไม่มีใครสามารถที่จะมองเห็นได้แต่พระเจ้าพระเยซูคริสต์สามารถที่จะมองถึงใจของเราได้นะคะสำหรับพระเจ้าแล้วนะคะสิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นสำคัญมากกว่าสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดเพราะสิ่งที่อยู่ในใจเมื่อเราไม่ยอมให้พระเจ้าชำระหรือว่าเมื่อเราไม่ยอมกำจัดหรือดูแลสามารถที่จะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมและนำมาซึ่งการกระทำบาปได้เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราติดตามพระเจ้าเมื่อเราเป็นผู้เชื่อแล้วพระองค์จึงทรงเปลี่ยนแปลงเราจากภายในสู่ภายนอกเพราะพระองค์รู้ว่าตรงไหนที่สำคัญมากกว่ากันและจะต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่น้องทุกเช้าทุกเย็นเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะชำระใจของเราวันนี้เรามีความรู้สึกยังไงวันนี้เราโกรธใครวันนี้เรามีความรู้สึกที่กลัวต่ออะไรขอให้เรา เขาเรียกว่าสัตย์ซื่อในการที่จะพูดคุยกับพระเจ้าวันนี้ใจของเรานั้นเป็นอย่างไรเพื่อที่พระองค์จะทรงชำระเพื่อที่เราจะไม่บ่มเพาะความบาปเพื่อที่เราจะไม่บ่มเพาะความเกลียดชังและกลายเป็นการกระทำที่นำมาซึ่งความบาปพี่น้องคะรูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่การดูแลใจนั้นสำคัญกว่าขอพระเจ้าทรงช่วยเราและขอพระเจ้าทรงชำระใจของเราในเช้าวันนี้ให้สะอาดที่เราจะเรียกว่าเราจะสะอาดทั้งภายในและภายนอกระมัดระวังสิ่งที่ออกมาจากปากของเราเพื่ออะไรชีวิตของเราเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อที่เราจะสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าในชีวิตของเราในเช้าวันนี้เราอธิษฐานสำหรับใจของเราด้วยกันค่ะ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในเช้าวันนี้ที่เตือนใจให้เรากลับมาระมัดระวังใจของเรามากขึ้นพระเจ้าใจของเรานั้นหลายอย่างแม้มนุษย์มองไม่เห็นแต่พระเจ้ามองเห็นแม้จะอยู่ในที่ลึกที่สุดแต่พระเจ้าของเราสามารถที่จะพบและเห็นว่าอะไรอยู่ในใจของเราได้วันนี้ขอพระองค์ทรงชำระใจของเราให้สะอาดต่อพระพักตร์ของพระเจ้าขอให้พระหัตถ์ของพระองค์ทรงชำระใจของเราทำความสะอาดใจของเราหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือความหรือเรากำลังบ่มเพาะความบาปหรือสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำออกไปจากชีวิตของเราเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่เราจะไม่บ่มเพาะความบาปเพื่อที่เราจะไม่ บ่มเพาะสิ่งชั่วร้ายและนำมาซึ่งการที่เราจะกระทำความบาปพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราในเช้าวันนี้ทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอให้เราได้ขอให้พระองค์ทรงช่วยที่จะชำระใจของเราให้สะอาดด้วยพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์มอบไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ